ครับครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะช่วยในเรื่องของนะครับพื้นที่ นะครับหรือขยะในเครื่องมันเยอะเกินไปนะครับ เรามาไล่เคลียร์แอปที่ไม่ได้ใช้งานนะครับซึ่งมันทำให้เครื่องเรานะครับหนักนะครับแล้วก็กินพื้นที่นะครับสำหรับ Android ไปที่ Play Store นะครับส่วน iOS หรือ iPhone เนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับต้องไปศึกษากันเพิ่มเติมอ่ะเดี๋ยวเรากดเข้าไปที่ Play Store เลย พอกดเข้าไป Play Store ปุ๊บก็มาที่ตรงนี้เลยครับบางคนอาจจะเป็นวงกลมอะไรต่างๆนะครับอยู่ฝามือบนนะครับ กดเข้าไปเลยครับพอกดเข้าไปเลยนะครับ อของผมมันจะขึ้นว่าแอปและเกมของฉันบางคนก็การจัดการแอปอะไรก็แล้วแต่นะเมนูนี้ใกล้เคียงกันก็ลองกดเข้าไปดูนะครับผมกดเข้าเลยนะครับกดเข้าไปที่แอปนะครับเสร็จแล้วนะครับมาหน้านี้ให้กดคำว่าจัดการครับ จัดการตรงนี้นะ จัดการตรงนี้นะครับ บางคนก็เนี่ยครับมันจะอยู่ข้างล่างก็มีนะคำว่าติดตั้งแล้วก็ยังไม่ติดบางคนก็อยู่ตรงนี้อันนี้ก็เลือกดูนะครับแตะตรงนี้ครับแตะเพื่อจะเลือกครับ เราเลือกคำว่าไม่ติดตั้งครับ นะครับแอปที่ไม่ติดตั้งแต่มันเข้ามาอยู่นะครับแอปที่ไม่ติดตั้งแต่มันเข้ามาอยู่เนี่ยแล้วเรากดเข้าไปเลยนะครับ พอกดเข้าไปปุ๊บนะครับของผมไม่มีแล้วครับเพราะผมได้ทำการเคลียร์ไปแล้วอ่าแต่เดี๋ยวผมมีตัวอย่างให้ดูครับผมมีตัวอย่างให้ดูอ่าตรงนี้เลยนะครับเนี่ยนะครับของคนที่ยังไม่ได้เคลียร์ผมได้แคปหน้าจอมานะครับในแอปเนี้ยไม่ได้ติดตั้งนะแต่อยู่เต็มไปหมดเลยเราก็ติ๊ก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 ถูกให้หมดเลยครับติ๊กถูกให้หมดเลยนะครับติ๊กถูกให้ครบเลยครับเราจะมีกี่แอปก็แล้วแต่ครับเพราะเป็นแอปที่เข้ามาอยู่ในเครื่องของเราแต่ไม่ได้ติดตั้งไม่ได้ใช้งานแต่ทำให้กินพื้นที่นะครับพอเราติ๊กหมดครับกดตรงนี้เลยครับ กดตรงนี้เลยนะครับกดตรงถังขยะเนี่ยครับนะครับลบมันออกไปซะนะครับพอมันลบมันออกไปปุ๊บนะครับก็จะโล่งนะครับเห็นไหมครับก็จะโล่ง ตรงนี้นะครับอ่าโอเคนะสำหรับคลิปนี้ใครที่นะครับโทรศัพท์นะครับพื้นที่เต็มตรงนี้ช่วยได้นะครับไปเคลียร์แอปที่ไม่ได้ใช้งานกันเอาไปฝึกทำกันดูนะครับสวัสดีครับ